สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามก็คือในเพจของ Facebook นะครับ Jast Sreepomsa คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวนะฮะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารู้จักกันกับรถ Wave 125S นะครับซึ่งเป็น Honda Wave 125 โฉมแรกนะครับเขามีชื่อเล่นๆว่าเวฟหัวเถิกนั่นเองนะฮะอายุอานามของเขาก็เกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับ เขายังน่าใช้อยู่ไหมนะฮะแล้วก็สำหรับในการเลือก รถมือสองเนี่ยเราควรจะดูยังไงนะครับเราสามารถตกแต่งอะไรมันได้บ้างนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ รถคันนี้นะฮะเป็นรถโฉมแรกของ Wave 125 นะฮะหลังจากที่ Honda Wave เนี่ยได้ทำตลาดออกมาในรุ่น Wave 100 แล้วก็ Wave 110 นะครับเป็นตัวต่อยอดนะฮะเป็นโฉมแรกนะครับของ Wave 125 นะ เขาจะเรียกว่ารุ่นหัวเถิกนะฮะถัดจากตัวเนี้ยก็จะเป็น 125R นะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ง่ายๆจากตัวสติกเกอร์ข้างนะฮะแล้วก็ตัวไฟหน้านะฮะจะเป็นไฟทรงแหลมนะฮะแต่ว่าตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็น 125 cc คาร์บูเรเตอร์เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถัดจากเวฟ R นะฮะก็จะเป็น Honda Wave บังลมนะฮะคำว่าบังลมนี่ก็มาจากไฟเลี้ยวบังลมนั่นแหละนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเวฟ125 ปาวานนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยนะฮะรวมถึงเครื่องยนต์นะฮะก็มีการออกแบบใหม่นะฮะถัดมาจากเวฟ125 ปาวานก็จะเป็นเวฟ125 LED นะครับที่เป็นพวกเบาะสีแดงทั้งหลายนะฮะสีเทาเบาะแดงสีน้ำเงินเบาะแดงดำเบาะแดงอะไรพวกนั้นนะฮะตัวล่าสุดเนาะเป็นเวฟ125 LED นะฮะทีนี้นะฮะเวฟ 125S คันนี้นะฮะอายุของเขานะครับเขาจดทะเบียนในปี 2548 เนาะ ก็ 58 59 60ก็คันนี้มีอายุแล้ว 17 ปีนะครับถามว่ามันยังน่าใช้อยู่ไหมแน่นอนนะครับ คนส่วนมากที่เอารถคันนี้มาใช้อยู่ในปัจจุบันก็ส่วนมากเขาก็จะไปทำการ overhaul เครื่องนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าไปทำเครื่องมาใหม่นะฮะทีนี้ในเรื่องของการทำเครื่องมาใหม่เนี่ยมันก็จะมีทำเครื่องเดิมกับทำเครื่อง upsize ขึ้นไปนะครับรถคันนี้เองนะครับจากหน้าไมล์ของเรือนไมล์เนี่ยอยู่ที่ 80,000 กิโลเมตรแต่ว่าผมทำเครื่องมาแล้วอยู่ 2 ครั้งนะครับก็คือครั้งแรกเนี่ยมันเสียก็เลยจอดสีมันก็เลยซีดอย่างเงี้ยนะฮะ จอดข้างบ้านนะฮะจอดตากแดดตากฝนนะฮะแล้วก็ใช้งานต่อมาจนควันมันไหลแล้วก็มาอัพลูกณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ วิ่งแค่ 80,000 กิโลก็จริงแต่ว่าทำเครื่องไปแล้ว2รอบนะครับซึ่งรอบล่าสุดที่ทำเครื่องเนี่ยผมก็มีการ modify เครื่องยนต์ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าในช่วงของสเปคเครื่องยนต์ละกันนะฮะ ทีนี้พูดถึงความน่าใช้มันยังน่าใช้อยู่ไหมนะฮะรถรุ่นนี้นะฮะแน่นอนนะครับสำหรับรถมือ2เนี่ยรถที่ไม่เคยผ่านการ overhaul เครื่องยนต์มาเลยเนี่ยเราจะต้องทำการตรวจเช็คนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของพวกวาล์วต่างๆนะครับ ว่ามันมีเสียงดังไหมโซ่ราวลิ้นเสียงดังไหมซึ่งโซ่ราวลิ้นเนี่ยก็จะเป็นปัญหาคลาสสิกของเขานะครับเป็นโรคประจำตัวของเขานะฮะมีอาการควันไหลออกจากท่อไอเสียไหมนะฮะแล้วก็จุดอื่นๆอย่างตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับพวกไฟเลี้ยวซ้ายขวาแตรแล้วก็คันนี้ก็จะมีสตาร์ทมือนะฮะมันสามารถใช้งานได้ไหมนะฮะวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นก็ง่ายๆแค่นี้แหละ ต่อมาก็คือในเรื่องของชุดสีนะครับ สีเนี่ยมันก็วัดอะไรกันไม่ได้เนาะสำหรับบางคนมีการเปลี่ยนชุดสีมา มันก็จะดูใหม่นะครับชุดสีมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ 2-3 พันก็ได้สีทั้งคันแล้วนะฮะ หรือว่าอย่างของผมเองเนี่ยผมเน้นคลาสสิกเน้นรถเดิมนะฮะผมก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยถึงแม้ชุดแฟริ่งต่างๆมันจะแตกนะครับผมก็ทำการเย็บทำการต่อใหม่นะฮะไม่ให้มันเกิดเสียงแฟริ่งดังนะครับอีกอย่างหนึ่งเนาะในเรื่องของเสียงแฟริ่งดังเนี่ยก็จะเป็นปัญหาคลาสสิกของเขานะครับของรถ Honda Wave นะฮะเรื่องนี้ต้องทำใจนิดนึงนะฮะแต่ว่ารุ่นใหม่ๆผมไม่แน่ใจนะว่าไอตัวแฟริ่งสั่นทั้งหลายเนี่ยมันหายหรือยังนะฮะแต่ว่าวิธีแก้ไขก็ไม่ยากเนาะก็ใช้พวกเทป 3M ในการแปะบ้างนะฮะระหว่างช่วงต่อของชุดแฟริ่งนะครับจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกเนาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาพวกนี้นะฮะเรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะฮะ รถที่มีอายุอานามมา10กว่าปีแล้ว15ปีแล้วนะฮะอย่างแรกเลยก็คือในตัวของซีลโช้คนะครับ ซีลโช้คหน้านี่แตกหรือยังรั่วหรือยังบางคันเนี่ยแตกแล้วก็ใช้ไปจนน้ำมันมันหมดจนมันแห้งนะครับอย่างคันนี้ทีแรกก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะแตกก็ใช้ไปนะครับใช้ไปจนน้ำมันโช้คที่อยู่ข้างในนะออกจนหมดเลยนะครับทีนี้ผมก็ได้ทำการคืนชีพของเขานะฮะเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันโช้คอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าของผมโชคดีก็คือในตัวแกนโช้คมันยังใช้ได้ปกตินะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้ว2ปีมันจะแตกครั้งหนึ่งนะฮะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแกนโช้คอัพเนาะมันแตกผมก็เปลี่ยนซีลโช้คนะครับเพราะว่าค่าเปลี่ยนมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ100-200ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของโช้คอัพหลังนะครับส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยรอดนะครับถ้าอายุ10กว่าปีแล้วนะฮะ อย่างคันนี้เองโช้คอัพเดิมนะฮะก็มีการแตกรั่วไปเรียบร้อยแล้วก็เลยแต่สปริงเด้งไปเด้งมาผมก็เลยจับเอาตัวโช้ค YSS มาใส่นะฮะตัวนี้เป็น G ซ่าถ้าผมจำราคาไม่ผิดจะประมาณ 2,000 กว่าบาทก็ภายนอกก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็พวกล้อพวกยางก็ อายุ10กว่าปีก็ต้องเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วเนาะพวกโซ่สเตอร์พวกนี้ก็มีการเปลี่ยนไปตามสภาพนะฮะเพราะเวลาเราซื้อมาเราก็ต้องเช็คไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแต่สิ่งที่อยากให้ดูเป็นหลักเลยก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่แน่นอนนะครับด้วยความที่รถมันอายุมันหลายสิบปีแล้วนะครับถึงจะเป็นเครื่องเดิมเนี่ยมันก็ไม่แน่ว่ามันยังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับคนส่วนมากที่ซื้อรถเวฟ125คาบูพวกนี้มาก็จะทำการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ใหม่นะครับทำให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิมหรือไม่ ก็ตกแต่งไปเลยนะครับซึ่งรถของผมเนี่ยก็ใช้วิธีหลังนะฮะเพราะว่าเคย overhaul ไปรอบนึงแล้วแล้วก็ใช้งานไปเรื่อยๆจนมันหมดสภาพนะครับแล้วก็รอบนี้ผมได้ทำการตกแต่งเครื่องยนต์นะฮะทีนี้มาพูดถึงรายละเอียดของการตกแต่งเครื่องยนต์รถคันนี้นะฮะสเปคของเขานะครับเขามีความกว้างของกระบอกสูบอยู่ที่ของเดิมนะฮะของโรงงานอยู่ที่52มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ระยะชักอยู่ที่57มิลลิเมตรนะครับผมก็ได้ทำการคว้านนะฮะเพิ่มไซส์ของลูกสูบเป็นขนาด54มิลลิเมตรนะครับเป็นลูก54นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วรถเวฟ125เองเนี่ยมันสามารถคว้านได้ถึงไซส์57มิลลิเมตรนะฮะพูดง่ายๆจนสุดปลอกของเขานะครับโดยที่ไม่ติดเสาเสื้อนะฮะซึ่งมันเป็นข้อดีของรถเวฟ125นะฮะเพราะว่าในตัวเวฟ110เนี่ยมันทำไม่ได้มันจะติดเสาเสื้อนะครับไอตัว4เสามันจะขยายได้ถ้าจำไม่ผิดได้สูงสุดอยู่ประมาณ54มิลลิเมตรนะฮะสำหรับระยะกว้าง หรือ 53.5 มิลประมาณนี้นะฮะแต่คันนี้ขยายได้ถึงไซส์60ได้เลยนะฮะแต่ว่าการ up size ลูกสูบเนี่ยถ้าเอา up ลูกที่โตมากสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะต้องทำท่อทางเดินอากาศใหม่คาบูเดิมไม่พอเนาะก็จะต้องเปลี่ยนเป็นคาบูแดดหรือคาบูเอ็นโปท่อไอเสียก็เช่นกันนะครับลูกสูบมันโตขึ้นมันต้องคายไอเสียได้มากขึ้นนะฮะท่อไอเสียก็จะใช้ท่อเดิมไม่ได้นะฮะก็จะต้องใช้ท่อผ่าโล่งนะครับ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะเนื่องจากซีซีมันมากขึ้นการระเบิดภายในห้องเผาไหม้มันมากขึ้นความร้อนก็มากขึ้นนะฮะการถ่ายเทความร้อนนี่ถ้าทำได้ไม่ดีตัวเครื่องยนต์มันก็จะพังไวนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกว่าเดี๋ยว step นี้นะผมใช้ลูก54ก่อนนะครับซึ่งมันจะไม่จำเป็นต้องไปทำวาล์วเพิ่มเยอะนะฮะซึ่งเราก็จะสามารถใช้วาล์วเดิมได้นะครับลูก54หัวนูนเนาะใส่ลูกเชียร์นั่นแหละนะครับแล้วก็ผมก็ใส่แคมแต่งนะครับแคมองศาสูงนะครับถ้าจำไม่ผิด จะ ยกอยู่30หรือ31มิลนี่แหละนะฮะมีการเสริมสปริงนะครับแล้วก็ตัวคาร์บูเรเตอร์ผมยังใช้ของเดิมเพราะว่ามันเพียงพอนะเราไม่ได้ใช้ลูกสูบใหญ่มากเกินไปนะฮะถอดใบวาล์วโช้คนะครับยังไม่ได้คว้านนะแล้วก็มีการแหย่นมหนูใหม่นะฮะส่วนตัวกรองอากาศก็ยังใช้ของเดิมนะเพราะว่าผมต้องการให้มันทนทานนะฮะแล้วก็ในเรื่องของท่อไอเสียจริงๆปกติผมจะใส่ท่อผ่าหมกแต่ว่าท่อใบนั้นมันพังแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาใช้ท่อเดิมท่อเดิมเนี่ยก็เอาตัวแคทแล้วก็เดินคอท่อใหม่นะฮะเสียงมันก็จะนิ่มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตาเร่งดีขึ้นนะครับทีนี้ในเรื่องของอัตราทดเองเนี่ยเมื่อก่อนผมจะใช้สเตอร์หน้า14ฟันสเตอร์หลัง36นะครับทีนี้นะมันรอบมันสูงเกินไปนะฮะผมต้องการจะทำเป็นรถเดินทางนะฮะผมก็เลยลดลงมาเหลือ32เนาะก็เป็น14 32มันก็โอเคดีอยู่นะแต่ว่าเวลามันขึ้นเนินแรงมันจะตกนะครับผมก็เลยขยับขึ้นมาเป็น14 34ซึ่งคิดว่าลงตัวที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาผมก็เอาไปทำเป็นรถวิบากซึ่งสเตอร์หลังก็ใหญ่ถึง40ฟันเลยนะครับแล้วก็ช่วงต่อมาในช่วง ปลายปีเมื่อกี้ผมก็เอาเขาไปต่อพ่วงข้างนะครับเอาไปขายผลไม้นะครับก็กลับมาทำสภาพเดิมนะครับใส่ล้อเหล็กทำสเตอร์ใหญ่นะฮะเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้ขายผลไม้แล้วผมก็เลยถอดออกแล้วก็เอากลับมาสภาพเดิมแต่ว่าในเรื่องของสเตอร์เนี่ยผมมีการเปลี่ยนใหม่จากเมื่อก่อน 14 34 จริงๆอัตราเร่งมันดีมากนะแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็น 15 32 เลยซึ่งความเร็วปลายเนี่ยจะ drop ลงค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะ แต่ผมก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกใช้ 15 32 นะครับด้วยเหตุผลที่ว่าผมต้องการจะเอาเขาไปเป็นรถออกทริปนะฮะซึ่งไม่ใช่ว่าทริปแข่งขันกับใครแต่ว่าเป็นทริปเรื่อยๆเอื่อยๆนะฮะความเร็วปกติเนี่ยมันจะได้ประมาณ120มันก็จะลดลงมาเหลือประมาณสัก100นะครับก็คือหายไปเยอะแต่ว่าความเร็วที่ผมใช้ในการเดินทางออกทริปของรถคันนี้นะ ก็จะอยู่ที่ 60-80 เท่านั้นนะฮะซึ่งมันจะใช้รอบเครื่องที่ต่ำมากนะครับมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกชอบนะก็คือขี่เรื่อยๆชิลๆกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะฮะด้วยความเร็ว 60-80 ไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกเปิดหน้านะครับรับลมไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเราเหนื่อยนะเราก็หยิบกาแฟนะครับขึ้นมากินได้หยิบขนมมาขบเคี้ยวนะฮะใส่หูฟังเพลินๆเป็นการเดินทางแบบชิลๆนะครับคือหลังๆมาไม่ได้เน้น top speed ไม่ได้เน้นความเร็วแล้วนะครับก็ขี่แค่ 60-80 เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ในเรื่องของล้อนะฮะเพื่อให้มันสวยงามเนาะผมก็ได้ซื้อล้อ Wave110 มาใส่ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะก็สามารถใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าตัวจานก็จะไม่ใช่จานเดิมต้องเอาจาน110มาใส่ก็เป็นล้ออลูมิเนียมธรรมดาสีดำนะครับส่วนยางหน้าใช้ 70/90 นะครับส่วนยางหลังก็ใช้ 80/90 ก็คือเป็นไซส์เดิมนั่นแหละ เราเน้นเดินทางเราใช้ยางใหญ่เรากลัวมันรั่วนะฮะก็อีกอย่างหนึ่งนะครับรถคันนี้เนื่องจากผมเคยเอาไปใส่พ่วงข้างมามันก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของคลัตช์แรงเหวี่ยงมันหมดมันมีปัญหานะฮะมันจะเกิดอาการสั่นยึกๆๆผมก็ทำการเปลี่ยนแล้วแหละก็หมดไปประมาณสัก1,000หรือ 2,000 นี่แหละจำไม่ได้นะฮะก็จบนะครับแล้วก็มันเคยมีเรือนไมล์พังเนาะตัวไอเข็มวัดน้ำมันนะครับซึ่งไอตัวเข็มวัดน้ำมันเนี่ยมันก็จะเป็นจอดิจิตอลนะครับเวลามันโดนแดดนานๆเนี่ยไอตัวฟิล์มเคลือบเนี่ยมันจะล่อนออกนะครับผมก็ซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะฮะผ่านแอปสีส้มนี่แหละราคาไม่ถึง100 บาทนะครับจริงๆแอปสีส้มเนี่ยมันขายอะไหล่ของเวฟได้เกือบจะทุกชิ้นเลยนะครับแต่ผมเองก็ซื้อเท่าที่จำเป็นนะฮะอะไหล่ของเดิมที่มันใช้ได้ผมก็จะใช้ไปก่อนส่วน อะไรที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ถ้าเกิดมันมีของแต่งแล้วก็เปลี่ยนใส่ของแต่งไปเลยผมก็คิดง่ายๆแค่นี้นะฮะไม่ได้ต้องใช้ของแพงของอะไรแต่บางอย่างนะฮะอย่างพวกเบรกพวกนี้พวกสเตอร์อะไรพวกนี้พวกโช้คอัพพวกนี้นะฮะเพราะว่าประสิทธิภาพมันจะตามคุณภาพนะฮะและคุณภาพก็จะตามราคาเนาะแต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยอะไรที่ไม่จำเป็นผมก็จะไม่เสียตังค์กับมันเยอะนะครับมีช่วงหนึ่งเนาะเบรกมันมีปัญหาผมว่าผมจะเปลี่ยนเบรกใหม่จะเอาเบรกแพงมาใส่แต่คิดไปคิดมากลัวเอาไปจอดตามตลาดนัดแล้วมันจะหายนะก็เลยว่าถ้างั้นก็ซื้อแบบเดิมนี่แหละมาใส่นะฮะก็เบรกอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ทีนี้พูดถึงความน่าใช้มันยังน่าใช้อยู่ไหม ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเองเนี่ยรถเวฟ125มือ2เป็นอะไรที่ เราจับเขามาแล้วก็เอามา modify ตกแต่งตามสไตล์ของเราได้แบบ save ตังค์ได้มากๆจริงๆนะครับและวิ่งได้ดีด้วยนะฮะผมว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลยของเวฟ125นะฮะ อย่างรถคันนี้นะลูกสูบ54คาบูเดิมไล่ใหม่ ท่อผ่าโล่งนะฮะผมไล่สเตอร์ดูก็สามารถวิ่ง120ได้สบายๆนะครับ120เนี่ยก็คือนั่งขับเลยนะแต่ว่าตั้งแต่ผมมาได้ GSX กลับมาได้ XMAX นะฮะ XMAX 300 ผมก็ไม่ได้ค่อยขี่รถคันนี้เร็วเท่าไหร่นักเพราะว่า XMAX เนี่ยมันระบบการทรงตัวมันดีกว่ามากพอเราจับคันนั้นแล้วมาจับคันนี้เราก็จะรู้สึกเลยว่ามันไม่ค่อยน่าขี่เร็วเท่าไหร่นักนะฮะแต่มันขี่เร็วได้นะซึ่งผมมองว่า ขี่ชิวๆหล่อๆก็พอแล้วนะครับอันนี้คือส่วนตัวนะฮะ ล่าสุด ผมเอาไปออกทริปไปที่ภูทับเบิกเนาะเอาคันนี้ไปก็วิ่งกับ M Slash วิ่งกับ125 LED ตัวใหม่วิ่งกับ125บังลมได้สบายๆเนาะคือรถผมน่ะเก่ากว่าเพื่อนแต่ว่าเราก็ทำเครื่องนิดๆหน่อยๆให้มันพอที่จะวิ่งไปกับเพื่อนเขาได้นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตะบี้ตะบันเยอะแยะมากมายเนาะความเร็วก็อยู่ประมาณ70ถึง100อาจจะมี110บ้าง120บ้างในบางช่วงก็ไปได้นะ ไปได้เหมือนกันรถเวฟ125เป็นรถที่ ทำน้อยเนาะใช้งบน้อยนะฮะแต่รถมันวิ่งดีนะครับ ถ้าให้ผมไล่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะผมทำลูกสูบก็หมดไปประมาณ 2,000 แล้วก็ นู่นนี่นั่นก็หมดประมาณ 4,000 ได้มั้ง 4,000 คือจากรถห้างๆรถควันไหลออกตูดเนี่ยกลายเป็นรถที่ขี่ดีนะฮะสามารถวิ่ง100 120 ได้สบายๆโดยที่เสียงไม่ดังเลยนะแล้วก็น้ำมันไม่ได้เปลืองมากมายอะไรเท่าไหร่เลยแต่ว่าข้อด้อยอย่างหนึ่งของรถเวฟก็คือถ้าเกิดเราไปออกทริปเนี่ยถังน้ำมันมันไม่ได้โตมากนะฮะความจุถังน้ำมันของเขาจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะ3 ลิตรกว่าเองมั้งคือเติม100เดียวอะเต็มก็เลยถ้าจะออกทริปก็ผมจะพกถังน้ำมันสำรองไปด้วยเมื่อก่อนผมจะใช้ถังใหญ่เลยนะถังใหญ่เต็มเลยแต่ทุกวันนี้ผมใส่ ขวดโค้กอะขวดโค้ก15 บาท2 ขวดไว้ใต้เบาะพอนะฮะถ้าเกิดน้ำมันมันหมดก็เอาเนี่ยเติมเข้าไปนะครับแล้วก็วิ่งหาปั๊ม ทีนี้พูดถึงในเรื่องของออกทริปเนาะ ออกทริปเนี่ยหลังๆมาเนี่ยผมก็ไม่ได้แบกของเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ใส่กล่องใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ผมเน้นว่าผมจะไปแบบช่วยเหลือชุมชนของเขานะเขามีที่พักแบบไหนให้เราก็ไปพักนะฮะเขามีอาหารการกินอะไรแบบไหนอาจจะเป็นหมูกระทะเป็นตามสั่งเป็นอะไรง่ายๆที่เขาทำเอามาขายได้ผมก็ซื้อช่วยนะฮะหลังๆก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่านะครับ ก็ไปแต่ตัวกับเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆสะพายกระเป๋าใบเดียว ก็สามารถออกทริปได้แล้วไม่ได้แบกของเยอะเหมือนเมื่อก่อนที่ผมแบบใส่ปี๊บ2 ใบ 3 ใบนะฮะลักษณะการออกทริปก็เปลี่ยนไปนะครับหลังๆมาก็ขี่รถเล็กก็สนุกดีนะครับเพราะว่าขี่รถใหญ่ ยังไงมันก็ถึงอยู่แล้วนะครับถึงง่ายถึงสบายอย่างของผมเคยใช้ CB 500เนี่ยก็คือสบายมากนะครับจะบิดเท่าไหร่ก็บิดเนาะแล้วก็ XMAX เนี่ยใต้เบาะมีขนาดใหญ่มากนะครับคนซ้อนก็นั่งสบายนะฮะจริงๆผมถอดพ่วงข้างออกเพราะว่าผมต้องการจะเอาเขานี่แหละ ไปออกทริปนะฮะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ผมออกจากงานประจำด้วยเนาะก็ไม่ได้ มีเวลาที่ฟิกตายตัวเท่าไหร่นักนะฮะก็คือเรามีเวลาในการเดินทางเยอะนะครับ จะกี่ร้อยกิโลเมตรกี่พันกิโลเมตรก็สามารถเดินทางด้วยรถอะไรก็ได้นะครับสไตล์ชีวิตมันเปลี่ยนไปนะฮะเราก็ปรับเปลี่ยนไปตามสไตล์ชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่านะแต่ก็มาเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของราคาซื้อขายมือสองเนาะก็แล้วแต่สภาพนะครับมีตั้งแต่ราคา 6-7 พันก็มีนะแต่ว่าสภาพมันก็อาจจะต้องได้ปรับปรุงเยอะหน่อยนะฮะไปจนถึงรถที่ทำแรงทำซิ่งเปลี่ยนคาบูเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมาแล้วก็มีราคา 20,000 กว่าบาทก็มีนะครับหรือว่าบางคันที่มีการใส่ของเทพอย่างพวกปั๊มรถซี่พวก น็อตนคมพวกล้อโลเทพๆทั้งหลายนะฮะพวกนั้นก็ขายเป็นแสนหรือว่าหลายแสนก็มีนะครับก็เราก็ไปเลือกดูกันเอาละกันเนาะว่าชอบแบบไหนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ